โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครูโอมนะครับกลับมาแล้วนะฮะ เราจะมาพบกับการสอนเอ่อเป่าขลุ่ยนะครับในบทเพลงต่างๆนะครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นบทเพลงลาวดวงเดือนนะครับ นอกจากมีน้องๆที่ขอเข้ามานะครับ แล้วก็ผมจะสอนนะครับไปทีละท่อนนะฮะ ไปตั้งแต่ท่อนหนึ่งเลย ท่อนหนึ่ง ท่อนสอง ท่อนสามนะครับ โดยวิธีการสอนของผมในวันนี้ก็จะเป็นการสอนในรูปแบบของการเป่าขลุ่ยแล้วก็เพิ่มเทคนิค เพิ่มเทคนิคให้มีความไพเราะควบคู่กันไปด้วยสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว และก็ต้องการต่อยอดเอ่อเพิ่มความไพเราะในการเป่าให้มากขึ้นนะครับ วันนี้จะมาเริ่มกันเลยนะฮะอ่าดูจากท่อนที่หนึ่งนะฮะ ท่อนที่หนึ่งอ่านโน้ตพร้อมกัน โดเรมีซอนโด หนึ่ง สองอ่าแล้วนับหนึ่ง สองก็คือเราเว้นสองห้องนะครับ เอาใหม่นะ โดเรมีซอนโด ซอนลาโดลาซอนมีซอนหนึ่ง สองอ่านะครับ อันนี้คือบรรทัดที่หนึ่งอ่ะเราเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากโดธรรมดานะฮะ ผมจะเรียกโดโดธรรมดานะฮะ หรือว่าบางคนเรียกโดต่ำก็ได้ นะครับ ถึงโดสูงผมก็จะ ทำเป็นขีดสูงเอาไว้นะครับ อ่าเริ่มกันเลยบรรทัดที่หนึ่ง อ่านี่ธรรมดานะฮะ ทีนี้เราจะเพิ่มเทคนิคนะครับ อ่า เทคนิคก็คือดูตามนะครับ อ่า นะครับ แตกต่างจากอันแรกนะ อันแรกนะฮะ อ่า บรรทัดที่หนึ่งมาไปยังไง โดเรมีซอน ตัวซอนนะครับ ผมจะตีนิ้ว คำว่าตีนิ้วผมก็จะ เอ่อ ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเอาไว้แบบนี้นะฮะ โดเรมีซอน แล้วก็เอื้อนนะฮะ เอื้อนจากซอน นะครับ เราจะเป็นลานะ ลาโด แบบนี้ โอเคได้ไหม ไปช้าๆนะครับ ต่อไป นะฮะ อ่า ซอนลาโดลาซอนลาซอนมี นะครับ ตรงนี้ ซอนลาโดลาซอน แล้วก็ลาซอนมี ซอน อ่า นี่เป็นลูกเอื้อนนะครับ วิธีการทำลูกเอื้อนเราให้เราร้องมันมาก่อน ซอนลาโดลาซอน เห็นไหม ลาซอนมี ซอนลาโดลาซอนลาซอนมีซอน อ่า เราเอื้อน เอื้อนมันให้ให้มันเพราะแบบขลุ่ยนะครับ ถ้าเป่าก็จะเป็น เห็นไหม ดูอีกครั้งนะครับ ซอลลาโดลาซอลลาซอลมีซอล นะครับ ในระหว่างที่เป็นเสียงยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะครับ เสียงยาวให้เราทำเป็นวิบาโต้นะครับ หรือทำเป็นเสียงสั่นนะฮะ ตรงนี้เป็นเสียงสั่น นะครับ ทำเป็นเสียงสั่นของมัน นะครับ ผมจะทำให้ดูนะฮะ เสียงสั่นทำยังไง นะครับ อันนี้ไปฝึกนะครับ อย่างเช่นเสียงโดสูง เสียงโดสูงนะฮะ เหมือนเราสะอึกออกมานะฮะ เออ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 อ่า แล้วก็เสียงซอนนะครับ อ่า นี่คือเสียงสั่นนะครับ แต่เราสั่นให้มันไม่ต้องดังมากนะครับ สั่นเบาๆ โอเค อ่า บรรทัดที่หนึ่งตั้งแต่ต้นนะครับ โอเค ต่อไปบรรทัดที่สอง อ่านโน้ตนะครับ มีซอนมีซอนลาโดลา โดลาซอนมีเรมีซอนมีเรโดเร หนึ่ง สอง เว้นนะครับ อ่ะ เรามาเป่ากันดูนะครับ อ่า ธรรมดานะครับ ต่อไปเราใส่เทคนิคนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ ที่เดิม เห็นไหม โดลาซอนลาซอนมี ตรงนี้ โดลาซอนลาซอนมี อ่า จะมีลาซอนมีเพิ่มมา แล้วก็ เรมีซอนมี เรมีซอนมี เรมีเรโดเร นะครับ ผมจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมจะเป็น เร มีเรโด อ่ะ ก่อน ก่อนเรโดตรงนี้จะมีเรมีก่อน มีซอนมีซอนลาโดลา โดลาซอนมีเรมีซอนมีเรมี อ่ะ จะมีเรมีเล็กๆนะครับ เรมีเรโดเร ตรงนี้ อ่ะ ดู ดูช้าๆนะครับ ตรงตั้งแต่โดลาซอนมี เห็นไหม แล้วก็เร แล้วก็ตีนิ้วนะครับ ตีนิ้วก็คือสามเหลี่ยม นะครับ ดูใหม่นะครับ โดลาซอนมี อ่า เสียงยาวทำยังไง วิบาโต้ครับ สั่นเสียง โอเค ได้ไหมครับ อ่า ทีนี้ ลองเป่าตั้งแต่ต้นนะครับ อ่า ตรงนี้ลาอย่าลืมนะฮะ ลาโด เอาใหม่นะครับ สาม สี่ โอเค ต่อไปบรรทัดที่สาม ซอลลาซอนโดเรมีซอน โดเรมีซอนเรมีเรโดลา ซอลลาโดมี อ่าบรรทัดที่สามนะครับ เป่าเป็น เป็นพื้นฐานก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ผมจะเป็นเสียงสูงนะครับ ซอลลาซอนโดเร เสียงสูงก็จะเป็นวงกลมข้างบน ซอลลาซอนโดเรมีซอน อ่า ซอนสูง โดเร นะครับ โดเรก็จะเป็นเสียงสูง โดเร มีซอนเรมีเรโดลา อ่า สูงหมดเลย นะครับ ตรงนี้ไปสังเกตเอานะ โอเค ทีนี้มาใส่เทคนิคกันนะครับ เราดูเรามาดูซิว่าเทคนิคเราจะใส่อะไรได้บ้างนะครับ ในบรรทัดที่สาม อ่า เรามีเอื้อนนะฮะ ตรงนี้จะมีลาเล็กๆเข้ามา ซอลลาซอนโด ซอลลาซอลลาโด ตรงนี้ลา เห็นไหม อ่า ไปช้าๆนะครับ ไปช้าๆ โอเค ตรงนี้เราตีนิ้วได้นะฮะ เราตีนิ้วได้ เราจะเป็นสามเหลี่ยมเอาไว้ ตรงเรสูง โอเค ตรงนี้เรสูงเราก็ตีนิ้วได้เหมือนกันนะครับ ตีนิ้วไปเลยนะครับ โอเค เห็นไหม โอเคนะ บรรทัดที่สาม อ่า ตรงนี้เราสามารถเพิ่มการควบควบลมนะครับ ควบเสียง ธรรมดามันจะเป็นซอลลาโดมี เราเราเพิ่มไปนะ เราเปลี่ยนมันให้มันให้มันเพราะขึ้นก็จะเป็นซอลลาโดลาซอลมีนะครับ อ่า ผมจะเขียนให้นะครับ ซอลลาโด ลาซอลมี แล้วก็มามีตรงนี้ เห็นไหมแล้วก็รวบลงมาเลยลาซอนมี นะฮะ โอเคไหมอ่าตั้งแต่ต้นนะครับบรรทัดที่สาม ช้าๆเออนะครับช้าๆบรรทัดที่สามนะครับ โอเคนะต่อไปบรรทัดที่สี่เรโดเรมีซอนลา โดลาซอนมีซอนลาซอนลาโดลาซอนซอนซอนอันนี้ธรรมดา โอเคนะเอาใหม่นะ อ่านะครับตรงนี้ท้ายวันที่สี่นะครับเรามาดูซิเราจะเพิ่มอะไรได้บ้าง อ่าตรงนี้เราจะเพิ่มเป็นลูกเล่นนะครับเรโดเรมีซอนลาโดโดลาผมจะชอบเป่าอย่างนี้นะ อ่าเสียงซอนเราตีนิ้วได้เราก็ใส่สามเหลี่ยมเอาไว้นะครับ โดลาซอนมีซอนลา อ่าตัวสุดท้ายซอนตัวสุดท้ายเราตีนิ้วไว้นะครับ แล้วก็เว้นหนึ่ง สองโอเคไหมครับพอรอบสองปุ๊บนะครับเราจะเปลี่ยน ตรงนี้นะครับโดลาซอนมีซอนลาเราจะเปลี่ยนจากตรงนี้นะฮะ ไปเป็นบรรทัดที่ ห้านะครับจากจากที่เป็นธรรมดาก็คือโดลาซอนมีซอนลาซอนลาโดลาซอนซอนซอนรอบที่หนึ่งนะพอรอบที่สองเราจะมาใช้ตรงนี้ โดลาซอนมีซอนลาโดเรมีเรโดเปลี่ยนนะครับ อ่าตรงนี้ผมจะเป็นเสียงโดสูงนะฮะโดเรแล้วพอจะไปมีใช่ไหมจะไปมีตัวนี้ ผมจะใส่เสียงซอนเข้าไป โดเรซอน โดเรซอนมีนะครับ โดเรซอนมี เรนะฮะเรแล้วก็ตีนิ้วเรแล้วก็จะเป็นเสียงโดใช่ไหมเสียงโดเราเอื้อนนะครับมี เร โด ตรงนี้เอื้อนนะฮะ ตรงนี้ดูอีกครั้งนะครับ อ่าจบแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับอ่าตั้งแต่แรกเลยนะครับนะวันนี้คลิปนี้จะอยู่แค่ท่อนที่หนึ่งนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับโอเค ท่อนที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ต้น โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับลาวดวงเดือนท่อนที่หนึ่ง นะครับสามารถที่จะไปเพิ่มเติมหรือว่าตกแต่งท่วงทำนองของขลุ่ยได้ตามความชอบเลยนะครับแล้วก็ให้มันอยู่ในความพอดีนะครับอย่างเช่นถ้าผมจะเป่าไม่เหมือนเดิมก็ได้ผมจะเป่าโดยเทคนิคของผมเนี่ยผมจะเป่าสักสิบรอบมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ อ่าเราก็สามารถลื่นไหล นะครับตามความชอบได้นะครับแต่ ในที่นี้อยู่ที่การฟังและก็การฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันนะครับเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอจบนะครับการสอนเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับในท่อนที่สองและท่อนที่สามนะครับจะจบในซีรีส์ของลาวดวงเดือนนะครับวันนี้หมดเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ